สวัสดีครับผม มาเจอเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับผมอ่ากับไม้คลองธรรมชาติครับ เป็นคลองบัวคลอง ยาวไปเลยครับ ก็น่าจะมีปลาอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ครับ นี่ครับผม ลองดูครับนี่ครับ เป็นคลองป่าบัวยาวไปนู่นครับนู่นครับ เป็นคลองธรรมชาติกลางนาครับ ก็ดูแล้วก็น่าจะมีตัวอยู่ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ว่าจะมีตัวไหม โอ้โห นี่ครับผม นี่ครับ โอ้โห สายใหญ่ครับ พี่น้อง นี่ครับ กัดกระจายเลยครับผม <coughs> ดูครับ นี่ครับ สายสวยครับผม นี่ครับ คลองธรรมชาติน้ำกำลังแห้งครับ หมายก็สวย สุดยอดครับผม ของเขาแน่จริงๆสอน ถังเลย สองตัวแล้วครับหมายนี้ นี่ตัวที่สองแต้มสองครับผม
เยอะแล้วล่ะ แก้ได้ยัง ไปทางไป